สวัสดีจ้าพี่น้องเปิดคลิปมาก็มาเลยจ้ะตัดหญ้าหลังบ้านนะคะพ่อฝรั่งกับลูกสาวคนไทยค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปก็มาเบิ่งหน้าตาอาหารก่อนนะคะ นี่ค่ะผัดกะเพราไข่ดาว อันนี้ก็เป็นเมนูของแม่นะคะข้าวผัดกับพริกน้ำปลาค่ะแซ่บแรงค่ะ นี่ก็จะเป็นลูกๆผักไทยนะคะ ที่เอามาปลูก สู้แดดสู้ฝนบ่น้อ เดือนเมษาบางมื้อก็ฝนตกบางมื้อก็แดดออกนะคะ เอาแน่เอานอนบ่ได้ค่ะเดือนนี้ นี่ก็จะเป็นน้องๆนะคะคอยังหักแอะแหละอยู่ค่ะ ถ้าเบิ่งนะคะจะฟื้นบ่ นั่นก็ลูกสาวกับสามีนะคะ เพิ่นกำลังซอยกันตัดหญ้าอยู่ค่ะ ผู้หนึ่งก็เป็นนางถือถือสายไฟค่ะ ถือซอยพ่อเพิ่น ช่วงนี้หญ้าดอกไม้อิหยังก็กำลังเกิดนะคะ สวยงามไปเบิดเลยค่ะ เบิ่งจ้ะท้องฟ้า ฟ้าฟ้า มื้อนี้สามีหยุดงานนะคะ เพิ่นก็เลยมาตัดหญ้าหลังบ้านค่ะ ซอยกันค่ะพ่อกับลูก นั่งกินข้าวผัดไปแล้วก็ฟังเสียงตัดหญ้าไปนะคะ นี่จ้ะพริกน้ำปลาใส่ไปเลย คนๆใส่นำกัน เห็นพริกอยู่บ่จ๊ะ เผ็ดอยู่นะคะ ซวกเข้าไปเลยค่ะคำบักใหญ่ หลังจากกินข้าวอิ่มค่ะ ก็ขอเติมคอลลาเจนเข้าสู่ร่างกายนะคะ นี่จ้ะหน้าตาคอลลาเจนบ่เปิดนะคะย้านติดลิขสิทธิ์ อายุเข้าสู่เลขสามก็ต้องดูแลกันแหน่จ้า ฉีกซองแล้วก็กินได้เลยนะคะ กินง่ายค่ะบ่ขมบ่เหม็น เรากินคือจั่งเรากินเยลลี่เนี่ยล่ะจ้ะ พอกินเสร็จแล้วสามีก็หางานมาเฮ็ดนะคะ นี่ค่ะเป็นต้นสตรอเบอรี่ของปีที่แล้วนะคะ มันตายช่วงหน้าหนาวแล้วหน้าหน้าสปริงมันก็เกิดขึ้นมาอีกค่ะ ก็เด็ดใบแห้งๆที่มันตายนั่นล่ะค่ะออก สักพักใบใหม่มันแตกขึ้นมาเดี๋ยวมันก็จะมีลูกสตรอเบอรี่ค่ะ ก็ท่าอีกจักหน่อยนะคะกว่าสิได้เก็บกิน มาค่ะมาเบิ่งสองพ่อลูกต่อกันเลย พอตัดไปได้สักพักนะคะ ลูกสาวก็อยากเฮ็ดคือกันค่ะ นี่ค่ะบ่ต้องห่วงนะคะ อยู่ในความดูแลก็อย่างใกล้ชิดค่ะ ถามว่าเอาลูกมาอยู่ต่างประเทศ อยู่นี่ใช้ชีวิตง่ายบ่ลูกก็เข้ากันได้เบิดนะคะ ทั้งที่บ้านของแฟนแล้วก็ทางโรงเรียนค่ะ เรื่องภาษาบ่ต้องห่วงเลยนะคะ เพิ่นเว้าได้ค่ะ เพิ่นก็จะใช้ภาษาเยอรมันอยู่โรงเรียนค่ะ มานี่แม่กับพ่อก็เว้าภาษาอังกฤษ แล้วเพิ่นก็เว้าภาษาไทยกับแม่เองนะคะ ต้องเว้าภาษาไทยกับลูกค่ะ บ่ซั้นลูกสิลืม เพราะภาษาไทยบางคำเพิ่นก็ยังถามอยู่นะคะ ว่าคำนี้มันแปลว่าหยังเนาะค่ะ เด็กน้อยถ้าบ่ได้ใช้ภาษาไทยมันก็อาจจะลืมได้ค่ะ มาอยู่นี่ก็ม่วนนะคะ อยู่ได้เกือบจะสองปีแล้วค่ะ ต้นไม้ดอกไม้กำลังออกนะคะ งามงามเบิ่งค่ะสีสัน ฝีมือการตัดหญ้านะคะ ตัดแล้วก็เอาอันใหม่มาปลูกค่ะ เดี๋ยวสิมีการโรยหญ้านะคะ สามีขี้อายค่ะบ่ยอมเข้ากล้องต้องลักถ่ายเอา เบิ่งค่ะ มาละค่ะ รับบทนางถือ ถือสายไฟค่ะ ตัดไปเฒ่าตัดไป หญ้าบ้านเราสิได้เกิดงามงาม ก็ต้องตัดหญ้าให้มันเตียนนะคะ เราจั่งสิโรยเม็ดใหม่ลงไป ย่างหลบไปหลบมาอยู่นี่ล่ะค่ะ ถึงขั้นตอนการโรยหญ้าแล้วนะคะ ให้มันเกิดใหม่ค่ะ โรยเสร็จแล้วเราก็สิเอาน้ำมาฉีดนะคะ ก็ส่ำปลูกหญ้านั่นล่ะจ้ะ พอไถหญ้าให้มันสั้นเตียนเบิดก็มาหว่านนี่ค่ะ รับบทนางหว่านแล้วหนึ่ง อ้าว ช่วยกันหว่านไปจ้ะ หญ้าสิได้เกิด พ่อกับลูก ก้มก้มเงยเงยก็เป็นตาอยากหัวอยู่เดะเนาะค่ะ <laughs> เห็นลูกมีความสุขแม่ก็มีความสุขไปนำนะคะ มาอยู่เมืองนอกข้อเสียก็มีจ้ะ แต่ว่าข้อดีก็หลายกว่าข้อเสียค่ะ ช่วยกันหว่านหญ้านะคะ สอนกันค่ะว่าเฮ็ดจั่งใด ลูกก็เว้าภาษาเยอรมันค่ะ เด็กน้อยเขาจะซึมซับเรียนรู้ได้ไวกว่าผู้ใหญ่นะคะ
Ein bisschen mehr. Damit äh, wir hier einfach noch schon ein bisschen mehr Rasen kommen.
อีแม่ก็นั่งตากแดดติล่ะค่ะ นั่งตากแดดวนไปค่ะ แดดอุ่นอุ่นมื้อนี้ลมเย็นเย็นวอยวอย เอาหน้ามาตากรับวิตามินดีน่ะนะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลก์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทรายนำแหน่เด้อจ้า